ค่ะนางน้ำเพชรค่ะ หนูจะมาขายของค่ะ หนูก็จะมาตีไข่ ตอนนี้เรามาตีไข่กันเลยนะคะ ขั้นแรกเอาไข่มาก่อนค่ะ ตอกตอกตอก หนูก็เช็ดมือนะคะ หนูก็วางค่ะ หนูก็จะตีให้ละเอียดก่อนนะคะ ต่อไปก็เปิดฝานะคะ แล้วก็คีบค่ะ คนละสองคีบค่ะ
ดอกอะไรคะ
นี่ดอกอะไรอ่ะคะ
ดอกสโหน่ค่ะ
ดอกสโหน
กับใบอะไรคะ
กับใบชะอม
ค่ะ
ต่อไป ก็ตีค่ะ
ว่ามาพุธเดียวแล้วก็หมดเลย เหมือนที่เป็นหลายๆอาทิตย์ก่อนแต่ถ้าอาทิตย์ที่แล้วแล้ว ใช่แล้ว ถือว่าเขาไปทำบุญนั่นแหละ
หนู
ไม่เป็นไรจ้ะเขาคงคิดว่าเออเดี๋ยวค่อยมาอาทิตย์หน้าก็ได้
เพชรเพชร
ไปไปรีบกลับ เวลามันไอ้นี่พอดีกับตลาดจะปิดด้วยแหละ ที่อยู่
คุณแม่แม่ทอดหน่อยได้ไหมอ่ะ
กลับด้าน กลับด้าน นั่นแหละ คว่ำเลย
ทำไม่ได้แม่แม่
มันยัง ให้คึบแล้วค่อยๆกลับ อันหนึ่ง ค่อยๆกลับ โอเค
ดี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 
โอเค เอา เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟเลยนะแม่ไปเอาข้าวก่อนนะ เอาดูดีๆลูก เอาจำอย่างนี้ด้วย